ตำรวจตรีปิยวัฒน์ ปรัญญานะครับสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสองปปปนะครับ ได้นำหมายจับศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ หมายจับที่จหกหกทับหกแปดนะครับ ครับ อันนี้นางสาววิลาวัลย์เกมสวัสดิ์นะครับเลขบัตรประชาชนซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดฐาน เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต และเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต หรือรับของโจร สมคบกันฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงินนะครับ เดี๋ยวจะนำหมายให้ดูนะครับ อันนี้หมายจับนะครับ นี้ตำหนิรูปพรรณนะครับ ยืนยันว่าเป็นเรานะครับก็ทะเบียนราษฎร์นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปที่สอบสวนกลางเพื่อทำการสอบสวนนะครับ
เข้าใจเนาะใช่ไหม
หนูไม่รู้ว่าท่านเอาเงินไหนมาโอน
คือ คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้
แต่หนู
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าพวกพวกเราเนี่ยทำมาด้วยพยานหลักฐานนะแล้วข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มารังแกน้องหรือไม่ได้รังแกใครทั้งนั้นเนี่ยนะนะเข้าใจนะทุกอย่างมันเป็นกระบวนการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนะก็ไปว่ากันในศาลนะโอเคปะคืออย่างนี้คืออย่างนี้เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าพวกพวกเราเนี่ยทำมาด้วยพยานหลักฐานนะแล้วข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดไม่ได้มารังแกน้องหรือไม่รังแกใครทั้งนั้นเนี่ยนะนะเข้าใจนะทุกอย่างมันเป็นกระบวนการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนะก็ไปว่ากันในศาลโอเคปะ
รู้จัก
ผมพันตำรวจตรีปิยวัฒน์ ปรัญญานะครับสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสองปปปนะครับ ได้นำหมายจับศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ หมายจับที่จหกหกทับหกแปดนะครับ ครับ อันนี้นางสาววิลาวัลย์เกมสวัสดิ์นะครับเลขบัตรประชาชนหนึ่งหกหกศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นผู้ส สนับสนุนการกระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ยืนยันว่าเป็นเรานะครับ เห็นว่า นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปที่สอบสวนกลางเพื่อทำการสอบสวนนะครับ
ผมเข้าใจเนาะ